พบกันอีกครั้งนะครับในช่วงของ Swing Clinic ซึ่งเป็นตอนพิเศษนะครับในวันนี้ซึ่งจะนำวงของโปรที่มีชื่อเสียงนะครับแล้วก็มีผลงานที่ดีเนี่ยนะครับเอามาดูวิเคราะห์กันว่ามีส่วนไหนที่จะสามารถจะเลียนแบบนะครับแล้วก็จะได้พัฒนาฝีมือของเราได้ให้เหมือนกับโปรท่านนั้น ซึ่งวันนี้จะเป็นคิวของ Hendrik Stenson นะครับซึ่งเป็นโปรชาวสวีเดนนะครับ Stenson เนี่ยโดยพื้นฐานนะครับจะเป็นคนที่ตี power draw นะครับก็คือเป็นคนที่ตีแนวมาจากทางด้านในนะครับแล้วก็ให้ลูก draw นั้นกลับมาเพื่อให้ได้ระยะทางมากที่สุดนะครับ วงสวิงหรือจุดเด่นของ Stenson ที่ทำให้เขาสามารถจะตีเป็น power draw ได้นั้นคืออะไรไปชมภาพเลยครับ จุดเด่นของ Stenson นะครับก็คือการรักษาแกนให้เอียงมาทางด้านขวานะครับซึ่งจะส่งผลทำให้แนวนั้นการ downswing มาทางด้านในเป็น inside out ได้ง่าย ผมเคยพูดหลาย ๆ ครั้งนะครับในส่วนของ Swing Clinic ว่าการ set up การรักษาแกนนั้นเนี่ยนะครับจะต้องนะครับให้รู้สึกว่าแกนของเรานั้นเอียงมาทางด้านขวาเล็กน้อยนะครับซึ่งการเอียงของแกนนี้แหละครับเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ Stenson นั้นสามารถจะ ลากแนวไม้ตอน downswing นั้นมาจากทางด้านในได้ง่าย เพื่อให้เกิดการตีที่เป็นลักษณะของการตีแบบ inside out นะครับและทำให้ลูกนั้น draw และมีพลัง ทำไมการเซตแกนให้เอียงถึงมีประโยชน์ในการทำให้แนวนั้นมาจากด้านในได้ง่าย ไปดูภาพนี้กันนะครับ ถ้านะครับ ไม้อันนี้คือกระดูกสันหลังของเรานะครับอีกอันหนึ่งคือแนวไหล่ของเรานะครับ ลักษณะของ Stenson ก็คือว่านะครับจะมีการเอียงแกนมาทางด้านขวาค่อนข้างมากเป็นพิเศษ นะครับการเอียงแบบนี้แหละครับที่ทำให้การหมุนของไหล่นั้นส่งผลทำให้การ downswing การเซต แนวไหล่และทำให้ไม้นั้น drop มาทางด้านในง่ายๆนึกภาพตามผมนะครับ กรณีที่อย่างของ Stenson นะครับ เอียงแกนมาทางด้านขวา เมื่อ backswing นะครับ สังเกตที่หัวไม้นะครับของแนวไหล่อันนี้ถ้าแกนเราเอียงมาดีและเราลงมาหมุนได้ฉากกับแกนที่ดีนั้นนะครับสังเกตว่าไม้นั้นจะถูก drop นะครับมาทางด้านใน นะครับทำให้แนวไหล่นั้นเหมือนกับเล็งไปทางด้านขวาของเป้านะครับไม้ก็จะถูก drop มาทางด้านในและเข้า Impact นะครับมาทางด้านในและส่งแนวออกนอกได้ง่าย ในทางกลับกันนะครับถ้าแกน นะครับมีอาการตรงหรือที่เรียกว่า reverse คือเอียงมาทางด้านซ้ายนะครับเมื่อเรา backswing ขึ้นไป นะครับด้วยแกนที่เอียงผิด นะครับจะทำให้ตอน downswing นั้นสังเกตว่าหัวไม้ จะถูกเหวี่ยงออกด้านนอก นะครับก็จะเกิดอาการที่เขาเรียกว่าคล่อมหรือทำให้แนวนั้น ออกมาทางด้าน outside และการตีก็จะเป็นการตีแบบ outside in ซึ่งจะส่งผลนั้นทำให้ลูกนั้นมีอาการสไลด์หรือแม้กระทั่งรวบไปทางด้านซ้ายได้ง่าย เพราะฉะนั้น Hendrik Stenson นั้นเป็นคนที่พยายามตีเป็น power draw เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาเน้นนะครับอย่างมากๆเลยคือว่าเมื่อ back swing นะครับแกนของเขานั้นจะเอียงมาทางด้านขวา นะครับเมื่อทางด้านขวา ตอน down swing นั้นถ้าหมุนตามแกนที่ถูกต้องแล้วนะครับไม้จะถูก drop นะมาทางด้านใน เป็นการตีลักษณะที่เป็นตีเป็น inside out นะครับซึ่งจะส่งผลนั้น ให้ลูกนั้น draw และมี spin และทำให้ลูกนั้นเดินทางได้ไกลเป็นพิเศษ เดี๋ยวเรากลับไปชมภาพของ Stenson อีกทีหนึ่ง ไปชมเลยครับ จุดสำคัญนะครับที่ทำให้ Hendrik Stenson นั้นสามารถจะ downswing ให้แนวมาทางด้านในเป็น inside out ได้นั้นก็คือการรักษาแกนกระดูกสันหลังของเขาให้เอียงมาทางด้านขวาตลอดวงสวิงนั่นเอง ถ้าเราทำได้อย่างนี้ power draw ก็จะเกิดขึ้น นี้เรากลับมาดูนะครับว่ามีข้อที่ควรจะฝึก แล้วก็มีข้ออะไรบ้างที่เราควรระวังนะครับในเรื่องของการรักษาแกนตัวนี้นะครับ ผมจะแบ่งเป็น 2 ส่วนนะส่วนแรกคือส่วนของการ set up แล้วก็ backswing อีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของการ downswing นะครับ ลักษณะของการ set up ที่ดีนะครับ ถ้าเราตีสมมุติว่าเราตีเหล็กกลางนะครับ ซึ่งลูกโดยปกติก็จะอยู่ในกึ่งกลางของการยืนนี้นะครับ เซตเสร็จนะครับ ให้รู้สึกนะครับเหมือนเป็นการทิ้งหรือดึงศีรษะนะครับให้มาอยู่ด้านหลังของลูก ซึ่งโดยประมาณนะครับตำแหน่งของหูซ้ายนั้นจะอยู่เหนือลูกพอดีพอดีนะครับ ซึ่งก็จะทำให้แกนของเรานั้นเอียงมาทางด้านขวา ท่านผู้ชมนะครับลองลักษณะก็คือเช็คง่ายๆนะเมื่อเราเซตแกนถูกต้องนะครับตำแหน่งมือที่อยู่ด้านในของต้นขาซ้าย ลักษณะของศีรษะจะอยู่ด้านหลังลูกเล็กน้อยนะครับ ถ้าเราพับข้อมือขึ้นมาตรงๆ นะครับ ถ้าก้านของไม้นั้นนะครับ มาอยู่ตรงกึ่งกลางของตัวของเรา และมีลักษณะของการเอียง นะมาทางด้านขวานี้แสดงว่าการเซตแกนของเรานั้นถูกต้อง สำหรับคนที่เซตแกนผิดยกตัวอย่างเช่นนะครับตอนเซตนั้นศีรษะมาอยู่ด้านหน้านะครับ หลังจาก set up เสร็จนะครับถ้าเราพับข้อมือขึ้นมาตรงๆอย่างนี้ เราจะเห็นนะครับ ตอนนี้ไม้จะไปอยู่ด้านหลัง จะไม่ได้พาดกลางผ่านกลางลำตัวของเรา นั่นแสดงว่าการ set up ของเรานั้นเริ่มมีปัญหา นะครับ นั่นคือจุดเช็คที่ 1 จุดเช็คที่2นะครับในส่วนของการ backswing นะครับ เมื่อเราเซตแกนถูกต้อง นะครับ การ backswing ที่ดี นะครับก็คือ รักษาแกนให้ได้เหมือนเดิม การรักษาแกนได้เหมือนเดิมนั้นเนี่ยนะผมจะเห็นข้อผิดพลาดของนักกอล์ฟสมัครเล่นก็คือว่าจะพยายามรักษาหน้าให้นิ่งจนเกินไป อย่าลืมนะครับว่าศีรษะของเราเนี่ยสามารถจะเคลื่อนได้เล็กน้อย เพราะสิ่งที่เราต้องการให้นิ่งก็คือแกนลำตัวนะไม่ใช่หน้าของเรา โดยส่วนใหญ่ที่เห็นนะครับการรักษาหน้าให้นิ่ง เมื่อเราเริ่ม backswing เนี่ยนะครับเราจะพยายามขืนศีรษะขืนหน้าไว้ไม่ให้หมุน นะครับเมื่อขืนมากๆปุ๊บขึ้นไป backswing เสร็จ อาการของแกนก็จะมีการเอียงกลับข้างหรือที่เราเรียกว่า reverse นะครับทำให้การ downswing นั้นเมื่อแกนผิด downswing การตีแบบด้านในก็ทำได้ยาก นะครับ เพราะฉะนั้นพยายามเหมือนปล่อยให้ศีรษะนั้นเคลื่อนนะครับเหมือนหันหน้ามาเล็กน้อยได้นะครับอย่างบางคนอย่างแจ็คนิคลอสเนี่ย เขารู้อยู่แล้วเพราะนั้นเขาจะเซตศีรษะเลยว่าให้เหมือนกับว่าหันหน้ามาเตรียมไว้เรียบร้อย นะครับแล้วก็รักษาให้อยู่ลักษณะแบบนั้นตลอดเวลาเพราะนั้นความรู้สึกของการ backswing ที่ดีคือว่า backswing เสร็จ ศีรษะของเรานะครับก็จะอยู่หลังลูกแกนของเราที่ถูกเซตไว้อย่างถูกต้องก็จะคงสภาพนั้นไว้เหมือนเดิม อีกส่วนหนึ่งในส่วนของการ downswing อันนี้จะเห็นเยอะนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่มี timing ผิด timing ผิดก็คือว่าตอน downswing นั้นจะการเป็นการตีนั้นจะตีจากช่างบน นะครับซึ่งจะเป็นการโถมมาตี ซึ่งก็จะทำให้แกนที่ถึงแม้ว่าจะเซตไว้ได้ดีตอน backswing นะครับแต่ถ้าเราโถมนะครับศีรษะจะมีการเคลื่อนและถลำมาอยู่หน้าลูก ซึ่งเมื่อแกนนี้ผิดพลาด แนวการสวิงก็ผิดพลาดเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นความรู้สึกที่ดี นะครับก็คือว่าเมื่อเรา backswing รักษาแกนไว้ได้เรียบร้อยแล้ว ให้นึกถึงภาพของแนวไหล่ในการ downswing ว่านะครับให้เหมือนกับว่าชี้ไปทางด้านขวา และเหมือนกับเสยขึ้นเล็กน้อย นะครับเพราะอย่าลืมว่าตั้งแต่ set up นั้นเมื่อเราเอียงแกนนี้เนี่ย แขนไหล่ซ้ายจะอยู่เหนือไหล่ขวา เมื่อเรา backswing นะครับตามภาพที่เห็นก็คือว่าไหล่นั้นแนวจะชี้ไปทางด้านขวาของเป้า แล้วก็ลงล่าง ดังนั้นถ้าเรากลับด้วยนะครับแกนที่ถูกการหมุนไหล่ที่ถูก ไหล่นั้นจะชี้ไปทางขวาของเป้าเหมือนเดิมแต่จะเป็นการเหมือนกับว่าไหล่ซ้ายจะถูกยกตัวขึ้น แกนเราก็อยู่ในสภาพเดิม กรณีที่ ตอน downswing อย่างที่ผมบอกนะครับว่าข้อผิดพลาดคือว่าเราจะโถมถ้าโถมปั๊บเนี่ยสังเกตว่าไหล่ซ้ายจะถูกกด นะครับแล้วก็มีอาการคล่อมได้ง่าย แกนนั้นก็จะเสียไป นะครับลองเช็คจุดต่างๆเหล่านี้นะครับดูซิว่าในวงสวิงเรานั้นมีการผิดพลาดในเรื่องของแกนนั้นในส่วนไหนแล้วก็ปรับแต่งให้เรียบร้อย ถ้าทำให้ได้ดีเราจะตีได้ draw เหมือน Hendrik Stenson แล้วพบกันใหม่กับ Swing Clinic ในคราวหน้าครับ